ไม่มีครับเรื่องเกี่ยวกับใจกันจอมพลังฮะนะครับจะเล่นนะครับจะเล่นธรรมนัส นะครับแต่เสือกไปโจมตีกันจอมพลังก็งามไส้เลยแม่งแค่เดินเกมก็รู้แล้วว่าเดินผิด <laughs> เฮีย นะครับ ก็บอกแล้วอย่าไปเรียนมากสามก๊กสี่กักห้าเก๊กเนี่ยนี่มาเรียนกับขงจื้อนี่มาเดี๋ยวจะสอนกลยุทธ์พี่ชัยสงครามให้ เฮีย นะครับจะโจมตีธรรมนัสนะครับแต่เสือกไปนะครับผิดผิดประเภท นะครับไปโจมตีคนที่เขาช่วยเหลือประชาชน คนฉลาดเหรอฉลาดตรงไหน ใช่ครับพี่บรวิทย์ถูกต้อง ไม่ต้องยืนให้สูงไม่ต้องยืนให้เด่น ขอแค่ยืนให้เป็นแล้วไม่ล้มก็พอ